ตัวนี้เป็นเครื่อง TMU 220B นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมจากภูเก็ตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช้งานตามโรงแรมนะครับ ตามครัวอาหารนะครับ เพราะว่าต้องปริ้นบิลนะครับในการทำออเดอร์นะครับ ก็ส่งมานะครับจะสังเกตนะครับว่าตัวนี้ส่วนใหญ่นะครับ เครื่องที่ส่งมาจะมีสนิมนะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องครัวหรืออยู่ในที่ที่มีความชื้นสูงนะครับ แล้วก็มี โอกาสที่จะนะครับมีสนิมนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ ส่งมาเนี่ยตัวขาเบี้ยวนะครับ แล้วก็ขาตัวฐานมีสนิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ เปลี่ยนฐานใหม่ให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเครื่องซ่อม Printer TMU 220 นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น A หรือรุ่น B นะครับ ผมส่วนใหญ่นะครับถ้าเจอพวกสนิมอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนอะไหล่ให้ใหม่นะครับ สามารถที่จะส่งเข้ามาซ่อมกันได้นะครับ ในราคาเหมาจ่าย 1,500 บาทนะครับ ยังไงสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของทาง CS Solution Print นะครับ ลองค้นหาดูนะครับ